ให้ยายแกะให้ก่อน
ขอบคุณค่ายังลูกขอบคุณค่ายัง
อืมอร่อย
พลอย
อร่อย
โอ้ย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 มาสาดตูดอะไรตรงนี้โอ้ยโอ้ยมาสาดตูดอะไรตรงนี้โอ้ยโอ้ยมาสาดตูดอะไรตรงนี้พลอยขอบคุณค่ายังลูกโอ้ยขอบคุณค่ายังลูกโอ้ยเอาไว้นะบอกขอบคุณค่าสายตูดเลย
ปลา
มะเขือสีม่วง หนูกินแตงไหมคะ
ดู ดูก่อนดูยายปลาให้
ค่ะแตง
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าก่อนค่ะ ครับ
ยายจ้า
เออ
เอาไง
เนี่ยเอาบอลนี่
ดู ดูวิธีย่ำขาไก่นะคะอืมย่ำแบบนี่ค่ะอืมย่ำแบบอืมย่ำแบบง่ำปากนะคะ ไม่อ้าปากนะคะอืมดูดูค่ะดู ดูวิธีย่ำนะคะ อืมอืม
หมูขาหมูปิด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 ฮ่า
อ้าว
หมอ
หมอขาพูดก่อน
หมอค่ะ
คุณหมอคะตรวจหน่อยค่ะ คุณหมอคะ
หมอค่ะ
อืม คุณหมอคะ
หมอ
อืมอืม